สั่งเยอะมีสิทธิ์ลุ้นเยอะค่ะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นใครที่อยากได้คอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กมากๆ ทานแล้วมันเห็นผลชัดเจน ต้องคอลลาเจนรังนกสีทองแจ่มใส วันนี้สั่งเยอะมีสิทธิ์ลุ้นเยอะกับการฉลองครบรอบ 3 ปี แจกทั้งทองมอไซค์โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเราแจกจริงแจกถูกต้องตามกฎหมาย วันนี้แก้ปัญหาในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ข้อต่อและทำให้ผิวนะคะ มีความแน่นความอิ่มความฟู ความกระชับมากยิ่งขึ้น แนะนำให้ทาน2ซองค่ะ2ซองเช้า2ซองกลางวันนะคะ แก้ปัญหาผิวได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ 7 วันแรก แม่ลองสังเกตตัวเองดูได้เลยนะคะ ก่อนทานเป็นอย่างไร หลังทาน 7 วันเป็นอย่างไร และทานต่อเนื่องยาวๆได้เลย เพราะว่าสูตรนี้ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย มีอย.ถูกต้องชัดเจน มีเครื่องหมายสุขภาพ และล่าสุดได้รับรางวัลทำให้ลูกค้ามั่นใจมากยิ่งขึ้น สูตรนี้ไม่ผสมน้ำตาลทรายค่ะ มีคอลลาเจนทั้งเปปไทด์และไดเปปไทด์มีสารสกัดของดอกดาวเรืองโกจิเบอรี่บำรุงสายตา มากไปกว่านั้นค่ะ สูตรนี้ไม่ผสมน้ำตาลทราย ใครๆที่บอกว่าเป็นผู้สูงอายุอายุเยอะนะคะ เข้าสู่วัยทองเนี่ยยิ่งทานยิ่งดีนะคะ ไม่มีน้ำตาลทรายเพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำให้ลูกค้าทานต่อเนื่องได้เลย ไม่ต้องกังวล 2 กระสอบ 60 ซอง 390 บาท ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้าน พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ทุกห่อ ใครอยากได้โปรนี้พิมพ์คำว่ารับรางวัลใหญ่ได้เลยค่ะ